สวัสดีคุณครูระดับชั้นม .สาม ทุกๆท่านนะครับ วิดีโอชุดนี้จะเป็นวิดีโอแนะนำการดู username และ password ของการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม IXL รวมไปถึงการเข้าใช้ระบบตามลิงก์ของแต่ละวันนะครับ โดยงานโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมเนี่ยจะจัดส่งวิดีโออ่ะขออภัยฮะจัดส่งลิงก์แบบนี้ให้กับคุณครูทุกเช้าวันจันทร์ก่อนคาบบูรณาการนะครับ โดยลิงก์ที่โชว์อยู่ในหน้าจอนะครับ จะประกอบไปด้วย username และ password ของนักเรียนชั้นม .สามทับหนึ่งถึงสามทับสิบสอง รหัสของเรานะครับเป็นรหัสแบบ trial free นะคะจะใช้ได้ หนึ่ง เดือนเท่านั้น ผมจะมาอัปเดตให้ทุกๆเดือน ผ่าน Google Drive แล้วก็จะส่งแนบลิงก์กิจกรรม IXL ของแต่ละวันจันทร์เข้าไป บางสัปดาห์อาจจะมี หนึ่ง ลิงก์ สอง ลิงก์หรือ สาม ลิงก์นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สัปดาห์ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษที่สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษม .สาม ช่วยออกแบบกิจกรรมให้เพื่อสอดรับกับเนื้อหานะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับ ตอนแรกเนี่ยถ้าคุณครูจะดู username กับ password IXL นะครับคุณครูกดไปที่ลิงก์ Google Drive นะครับ หน้าตาก็จะปรากฏแบบนี้ โดยใน Drive นี้นะครับจะมี username และ password ของสามทับหนึ่งถึงสามทับสิบสอง ให้คุณครูได้เลย คุณครูสามารถแชร์ลิงก์ตัวนี้ได้นะครับสามทับหนึ่งจะแทนด้วย สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สอง ไปเรื่อยๆนะครับสามทับสิบ จะเป็น สามหนึ่งศูนย์ สามทับสิบเอ็ด จะเป็น สามหนึ่งหนึ่ง และสามทับสิบสอง จะเป็น สามหนึ่งสอง นะครับ เมื่อคุณครูกดเข้าไปดูสักหนึ่งห้องนะฮะ คุณครูสามารถส่งให้นักเรียนได้เลย อย่างห้องนี้เป็นของสามทับเจ็ดครับ จี หนึ่ง หมายถึงนักเรียนคนที่หนึ่ง นะครับ username ของเขาจะเป็น จี หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก password จะเป็น warm แปดหก โดยส่วนใหญ่แล้ว password เนี่ยจะเป็นคำศัพท์ทางภาษาอังกฤษนะครับ จี สิบ ก็คือนักเรียนคนที่ สิบ หรือเลขที่ สิบ จี สิบเอ็ด ก็เป็นเลขที่ สิบเอ็ด จี สิบสอง ก็เป็นเลขที่ สิบสอง ไล่ลงมาครับ จี สอง ก็เป็นเลขที่ สอง จี ยี่สิบ ก็เป็นเลขที่ ยี่สิบ จี ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยข้อมูลจำนวนนักเรียนเนี่ยอ้างอิงจากสถิติที่พี่ปลายส่งมานะครับ แต่ละห้องจะมีจำนวน username และ password เนี่ยเท่ากับจำนวนนักเรียนนะครับ แต่ละห้องก็จะมีสัญลักษณ์ A B C D E F แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยเริ่มที่อักษร A ที่สามทับหนึ่ง B สามทับสอง ก็ว่ากันไปไล่ไปนะครับ คุณครูให้นักเรียนจด username กับ password ไว้ในสมุดนะครับอ่าพอจดเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปคุณครูก็ส่งลิงก์ไปให้นักเรียน พอกดเข้ามาที่ลิงก์ให้นักเรียนกดที่ลิงก์นะครับ ถ้านักเรียนใช้ iPad หรือ iPhone เนี่ยสัญลักษณ์ให้ป้อน username กับ password จะอยู่ด้านบนตรงนี้ นักเรียนสามารถกรอกได้เลย ถ้านักเรียนไม่กรอกนะครับ แล้วนักเรียนทำกิจกรรมไปเนี่ยระบบจะไม่สามารถบันทึกข้อมูลการใช้ของนักเรียนได้ เพราะนั้นนักเรียนทุกคนจะต้องกรอกนะครับ หรือถ้าทำไปสักพักหนึ่งแล้วนักเรียนลืมกรอก ระบบมันจะเด้งเป็นหน้าต่างขึ้นมาให้กรอก นักเรียนก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการของ Android นะฮะหรือมือถือใครที่ไม่ใช่ iPhone มันจะมีสัญลักษณ์ขีดสามขีดอยู่มุมบนขวาเป็นแนวนอนนะครับคุณครูครับ ขีดสามขีดเป็นแนวนอนอ่าขีดสามขีดนะฮะแต่ว่าอันนี้พอดีผมใช้ iPad เนาะมันเลยไม่ขึ้น ให้คุณครูนักเรียนกดที่ขีดสามขีดมุมบนขวานะครับ ย้ำคำว่าขีดสามขีดมุมบนขวา แล้วมันจะขึ้นคำว่า sign in ขีดสามขีด sign in แล้วก็จะเด้งหน้าต่างให้กรอกข้อมูล ก็กรอกได้ตามปกติได้เลยนะครับ จากนั้นอันนี้ขออนุญาตกรอกนะครับ โดยใช้ข้อมูลของนักเรียนม สามทับหนึ่งเลขที่หนึ่งนะครับ รหัสของนักเรียนคนนี้เป็น A หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ตอนกรอกนะครับ ถ้านักเรียนพิมพ์ไม่ถูกเนี่ยจะเกิดปัญหาคือ sign in เข้าระบบไม่ได้ ตัวนี้คุณครูอาจจะต้องเช็คช่วยนักเรียนเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าขนาดใช้กับระดับม หก บางทียังพลาดนะครับ กด sign in ขึ้นไปนะฮะเราจะรู้ได้ยังไงว่าระบบของเราเข้าแล้ว สังเกตที่มุมบนขวาครับ จะเป็นคำว่า profile กับ setting มันก็จะขึ้นรหัสเป็น A นะครับ แล้วก็จะมีตัวหลังต่อท้ายโอเคเนาะ ทีนี้นักเรียนก็เริ่มทำกิจกรรมได้เลยตามที่เขากำหนดให้ เช่น ตัวอย่างข้อนี้นะครับ
Find the letter A.
นักเรียนจะได้ฝึกฟังนะครับ เขาก็อันนี้ยกตัวอย่างเป็นระดับ Pre-K นะฮะ อนุบาล Find letter K ก็กดกดนะครับ แล้วนักเรียนหาคำตอบเสร็จแล้วก็กด submit เพื่อส่ง ถ้าถูกต้องคำตอบก็จะถัดไปนะครับ ขวามือตรงนี้นะครับ จะเป็นเวลาที่นักเรียนใช้ไป แล้วก็ข้างล่างจะเป็น Smart Score ที่นักเรียนทำนะครับ ก็พยายามกระตุ้นให้นักเรียนทำได้มากกว่าร้อยละแปดสิบนะครับ อันนี้เขาให้ find the letter D นะฮะ สมมุติเราตอบผิดนะครับ ก็จะมี explanation นะครับ ก็คือคำอธิบายอยู่ด้านล่าง ตรงนี้นักเรียนก็สามารถดูได้นะครับ สามารถดูได้ กดฟังได้นะครับ
The letters of the alphabet go in a special order. A, B, C, D, E, F, G, H.
ก็จะประมาณนี้นะครับ หากนักเรียนดูเฉลยแล้วเข้าใจก็กด got it ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ โอเคเนาะ ก็ได้ตามพันที่ต้องการ ไม่ต้องแคปส่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมที่เป็นแอดมินส่วนกลางเนี่ยสามารถเช็คระบบให้ ผมก็จะพยายามสรุปข้อมูลเป็นรายวันให้กับคุณครู แล้วก็ส่งไปเพื่อที่นักเรียนจะคุณครูจะได้ติดตามนักเรียนที่ไม่ได้ทำกิจกรรมนะครับ ประโยชน์ก็จะอยู่ที่กับนักเรียนเองสำหรับกิจกรรม IXL นะครับ ส่วนลิงก์ก็จะอัปเดตเป็นรายสัปดาห์ไปนะครับ สัปดาห์แรกอาจจะติดขัดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามที่ผมได้โดยตรง หรือคุณครูภาษาต่างประเทศนะครับ เพราะหลาย ๆ ท่านจะใช้เป็น ในเบื้องต้นขอนำเรียนแล้วก็แนะนำคุณครูประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ